ในวันนี้ที่เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่อีกหนึ่งปีทุกคนต่างก็รอคอยการเริ่มต้นใหม่ ผมนึกถึงความทรงจำและประสบการณ์ของปีที่ผ่านมาและมุ่งไปสู่อนาคตที่เปลี่ยนไปด้วยความหวัง สำหรับเหล่าเวเคเรียแห่งซิกเซลเองก็เช่นกัน นั่นก็คือแผนงานของปีนี้เป้าหมายหลักของเราสำเร็จปีที่มาถึงก็ยังคงเป็นการเก็บกวาดเศษซากที่เหลือจากฮงไกและช่วยสร้างเมืองขึ้นใหม่ ไม่ทันรู้ตัวก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีแล้วเหรอเนี่ย จะว่าไปแล้วงานฟื้นฟูเมืองก็ขยายไปถึงนางาโซระแล้วซิกเซลเองก็ตั้งฐานที่นั่นด้วย เธอหวนนึกถึงช่วงเวลาที่ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นและเข้าร่วมโครงการก่อสร้างฐานนำอาหาร นึ่งร้อนๆที่พวกเขาทำเองมาให้เหล่าเวเคเรีย สำหรับพวกเขาบางทีมันอาจเป็นอาหารอันโอชะที่ได้กินแค่ในช่วงเทศกาลเท่านั้น แต่ซิกเซลไม่สามารถรับไว้ได้ง่ายๆในตอนแรกเธอต้องการจะปฏิเสธน้ำใจแต่เธอก็ไม่อาจต้านทานความกระตือรือร้นของพวกเขาได้ มันคือความในใจและความคาดหวังที่ผู้คนมีต่อซิกเซล งั้นในเมื่อท่าน Durandal ไม่ติดอะไรแล้วเราออกเดินทางกันเลยไหมคะ ได้เวลาไปแล้วในปีต่อไปสิ่งที่พวกเราทำได้คือการทำให้ผู้คน คือต้องไม่ทำให้ผู้คนผิดหวัง และทำให้เมืองเปล่งประกายอีกครั้ง ท่าน Durandal การประชุมจบแล้วนะคะ <laughs> เมื่อรู้ตัวและเงยหน้าขึ้น Durandal ก็ได้รู้ว่ามีแต่พวกเขาเหลืออยู่ในห้องประชุมนั้นเพียงสองคน แต่การเดินทางกลับมีเสียงพูดคุยอันสดใสของเหล่าเคเรียดังก้องอยู่สื่อถึงบรรยากาศของการประชุมเมื่อสักครู่ วันนี้การประชุมจบเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะท่าน Durandal จดจ่ออย่างมากท่านคงกำลังคิดอยู่ว่าจะเตรียมของขวัญปีใหม่แบบไหนให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ที่สุด สินะ ของขวัญปีใหม่งั้นเหรอ ใช่แล้วเมื่อกี้ท่านบิชอปเทเรซาเพื่อประกาศให้วันนี้เป็นวันหยุดแล้วก็จัดปาร์ตี้ปีใหม่คืนนี้ด้วยล่ะค่ะ เนื่องจากเรายังมีงบจัดกิจกรรมของปีที่แล้วเหลืออยู่ท่านเทเรซาจึงได้วางแผนที่จะใช้เงินส่วนหนึ่งไปซื้อของขวัญปีใหม่และจะมอบให้ทุกคนในนามของซิกเซล ดิฉันได้รับหน้าที่เรื่องการจัดการในครั้งนี้ดังนั้นคงต้องฝากเรื่องการเลือกของขวัญให้เป็นหน้าที่ของทั้งสองคนนะคะซูซานาน นี่เป็นโอกาสที่จะหาได้ยากเชื่อไปกันกับท่าน Durandal แล้วค่อยๆเลือกของขวัญด้วยกันทีนะคะ รอยยิ้มของลิต้าต้องมีอะไรซ่อนไว้แน่ๆแต่ว่าฉันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ ก่อนที่ Durandal จะแสดงออกถึงความสงสัยต่อลิต้าทางด้านซูซานานก็รีบตอบรับในทันที ค่ะภารกิจนี้ฉันจะทำให้สำเร็จท่าน Durandal พวกเราไปกันเถอะค่ะ บนถนนในย่านการค้าอันจอแจ ซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์บัญชาการซิกเซล มีสุสานานกับ Durandal เดินแวะเวียนตามร้านค้าต่างๆ ท่าน Durandal ดูสิ มีร้านขายของสำหรับปีใหม่เยอะแยะเลย มีตุ๊กตาสัตว์ซีรีส์ปีใหม่ด้วย ท่าน Durandal มีสัตว์อะไรที่ชอบบ้างไหมคะ ถ้าเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ส่วนใหญ่ฉันก็ชอบหมดนะ แต่ถ้าให้เลือกสักอย่างก็คงเป็นแมวแหละ Durandal ยิ้มและมองดูตุ๊กตามากมายที่อยู่ในร้านขายของเล่น ถ้าพูดถึงในแง่จำนวนแล้ว บนชั้นวางมีตุ๊กตาแมวมากกว่าตุ๊กตาสุนัข ดูเหมือนว่าแมวจะเป็นที่นิยมมากกว่าจริงๆ จะควรจะเลือกตุ๊กตาแมวมากกว่านี้ดีไหมนะ แต่ดูเหมือนว่าลิต้าจะเคยบอกว่าชอบสุนัขมากกว่าซะด้วยสิ แต่เดี๋ยวก่อนในบรรดาแมวกับสุนัขดูเหมือนจะยังมีสัตว์อีกอย่างที่น่ารักเหมือนกัน หัวกลมๆ นั่นรู้สึกคุ้นจริงๆ เธอหันไปมองสุสนานโดยไม่รู้ตัว แต่กลับได้พบอีกคนที่คุ้นเคย อรุณสวัสดิ์บังเอิญจังเลยที่ได้เจอพวกคุณที่นี่ เอ๋เซเล ทำไมพวกเธอก็มาที่นี่ด้วยล่ะ เมื่อวานโรซิเลียกับลิเลียเตรียมจัดงานฉลองปีใหม่ให้กับพวกเด็ก ดูเหมือนช่วงนี้ของพวกเด็กจะเริ่มเรียนวาดภาพกัน และพวกเขาก็วาดภาพน่ารักให้พวกเราเยอะเลย ฉันก็เลยอยากหาของขวัญปีใหม่กลับไปให้พวกเขา เธอตามใจเด็กพวกนั้นเกินไปแล้วนะ ถ้าเป็นฉันจะให้ของขวัญปีใหม่แค่กับเด็กที่ทำการบ้านเสร็จแล้วเท่านั้นแหละ แต่ว่าในถุงช้อปปิ้งที่เซเลถืออยู่ ก็เป็นของขวัญที่เธอเลือกให้พวกเด็กๆทุกคนเลยนะ แถมยังเป็นของที่เด็กแต่ละคนเขียนไว้ใน list ที่อยากได้ทั้งนั้นเลยด้วย list ที่อยากได้อะไรกัน ฉันไม่รู้ซะหน่อย นี่มันเรื่องบังเอิญทั้งนั้นแหละนะ ถ้าเด็กได้ของขวัญไปพวกเขาต้องดีใจมากแน่ๆเลย ฉันบอกแล้วไง ว่าไม่ได้ซื้อของตามที่พวกเขาอยากได้ การได้สิ่งที่ปรารถนาคงเป็นความทรงจำดีๆที่อบอุ่นสำหรับพวกเขาแน่ๆ ขอแค่พวกนั้นทำตัวดีๆ ไม่ก่อปัญหา แค่นั้นก็ดีเกินพอแล้วล่ะ เจเลเอาแต่พูดแบบนั้น แต่ที่จริงแล้ว เธอก็อยากให้เด็กๆมีความสุขมากกว่าใครเลยนี่นะ พวกเราขอตัวไปก่อนนะ Durandal กับสุสนาน ไว้เจอกันในงานปาร์ตี้ปีใหม่คืนนี้นะ ได้เลย ไว้เจอกันนะ ทั้งสองคนเดินจูงมือกันออกจากร้านของเล่นไป แต่ยังมีเสียงของเซเลบ่นว่าเลิกเผาฉันสักทีเถอะน่าเราเอามาเบาๆ สุสนาน ฉันตัดสินใจได้แล้ว พอซื้อเสร็จแล้ว เราไปร้านต่อไปกันเถอะ เอ๊ะ เลือกเสร็จแล้ว แถมห่อแล้วด้วย รวดเร็วดีจัง สมแล้วที่เป็นท่าน Durandal ร้านนี้คนแน่นจังเลยแฮะ ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่เมื่อเดือนที่แล้วเลยนะ จัดร้านเป็นทีมบาคทีเรีย แล้วก็ขายของกระจุกกระจิกแบบแปลกๆเยอะแยะ แบบที่พูดถึงกันในข่าวซุบซิบในเซ็กเซลด้วยนะคะ นั่นเหรอ ของชิ้นนี้ก็ดูคุ้นๆด้วยสิ โดยดาวดูของต่างๆที่อยู่บนชั้นวาง สินค้าแนะนำสำหรับเทศกาลปีใหม่ โดยเฉพาะกองโพลารอยด์โดยเฉพาะกล้องโพลารอยด์ที่วางอยู่บนตรงกลาง มันเป็นสีพิเศษที่เป็นสีเดียวกับชุดสูทของเธอ และยังมีคริสตาแปะเทปตีนตุ๊กแกหลายแบบให้เลือกเปลี่ยนได้ด้วย โอ้นี่ต้องเป็นอันที่พวกเราโหวตกัน ตอนที่จะหาทีมให้กับสินค้าใหม่แน่เลย ตอนนั้น พาราทิอัสอีควิน็อกก็นำโด่งเลยซะด้วยสิ เพราะทุกคนรู้สึกเหมือนกันหมดว่าท่าน Durandal ดูเท่และจริงจังอยู่ตลอด เป็นแบบอย่างที่ทุกคนใฝ่ฝันจะเป็น เพราะเป็นทีมของปีใหม่สุดๆไปเลย ติดแค่ว่าพวกเราน่าจะลืมบอกเขาเรื่องที่บวกกันนี้นะ มีคำแนะนำเขียนไว้ด้วยดูใส่ใจดีนะไหนดูซิเขียนไว้ว่า มาเก็บบันทึกความทรงจำอันงดงามในปีใหม่และสร้างอนาคตนับจากนี้กันเถอะ ว้าดูเหมือนว่าคำแนะนำนี้คนที่เขียนจะเป็นฉันเองซะด้วย ท่านเดินคือว่านี่มัน เขียนได้ดีเลยนะเนี่ยงานละเอียด และการออกแบบด้วยการใช้เทปตีตุ๊กแกเองก็เยี่ยมใช้ได้ ท่าน Durandal ให้ความคิดเห็นในทางที่ดีแฮะแต่ยังดูเหมือนจะมีความสุขด้วย สุสนานเอาอันนี้ด้วยนะอีสิเอาตุ๊กตามาละตรงนั้นด้วยแล้วก็อันนี้ คงจะถูกใจพวกเขากันใช่ไหม ได้เลยค่ะ ท่าน Durandal รอเดี๋ยวนะคะมือฉันเต็มหมดแล้วพอฉันเก็บเศษเหรียญเข้ากระเป๋าก่อนอะเหรียญหล่นซะแล้ว บรรดาเหรียญต่างกลิ้งไปตามพื้น จนมาชนเข้ากับตู้กาชาปองเครื่องหนึ่งและอยู่ที่เท้าของเด็กสาวผมสีเงินคนหนึ่ง ขออีกทีครั้งนี้ต้องได้ตัว limited สีพิเศษเฉพาะปีใหม่แน่ๆเดี๋ยวพวกนี้ของเธอหรือเปล่า เอ๊ะโบเนียกับเม ดูเหมือนพวกเธอจะซื้อของกันมาเพียบเลยนะจะไม่ค่อยได้เห็น Durandal ออกมาซื้อของเลยนะเนี่ย จริงๆแล้ว ไม่ได้เห็นสุสนานขยิบตาอย่างรุนแรงและเร่งเร้าอยู่ด้านหลังเมทำให้ Durandal ตัดสินใจหยุดคำพูดไว้ พอดีว่าเป็นวันแรกของปีใหม่แล้วก็เลยได้ออกมาเดินเล่นกันดูเหมือนพวกเธอเองก็ได้มาเพียบ เหมือนกันเลยนะ บอเนียนั่งยองอยู่หน้าตู้ กาชาปองมือข้างหนึ่งแบก ลูกกาชาปองไว้เต็มไปหมด เมย์เองก็มีกาชาปองอยู่ในมือเยอะซะจนทั้งสองคนมือไม่ว่างเช่นกัน วิชอปวานให้ฉันคอยจับตาดูโบเนียไว้น่ะเธอนอนบนโซฟาในสตูดิโอมาหลายคืนแล้ววันนี้ก็เลยต้องกลับบ้านไปพักผ่อนให้เต็มที่ ฉันก็คิดจะกลับไปนอนที่บ้านอยู่หรอกแต่ไม่คิดว่า จะเจอฉันจะจับได้ในระหว่างที่นั่งหมุนตู้กาชาปองอยู่ตรงนี้สินะ ก็แค่โชคไม่ดีนิดหน่อยเท่านั้นเอง นี่ครั้งที่20แล้วนะโบเนีย โอกาสที่ได้ตัว limited อยู่ที่ 5% ตามความน่าจะเป็นแล้วการหมุนไป20 ครั้งก็ควรจะได้ตัว limited 1ตัวดังนั้นก็ต้องลองอย่างน้อย20 ครั้งนี่แหละ ตามสถิติสินะแล้วเป็นไงครั้งนี้ได้หรือเปล่าล่ะ ไม่ได้น่าเสียดาย ได้แต่ได้สีปกติแบบ E ซับไปตัวที่5ลูกกระชาปองของอาราฮาโทตัว limited รุ่นปีใหม่มันพิเศษมากแค่เห็นแบบเดียวก็รู้ได้เลยว่าใช่ ความแตกต่างของสีที่ใช้พ่นลงไปบนตัว limited มันเจ๋งมากซึ่งจะมีแค่ตัวเดียวในแต่ละตู้มันก็เลยหายากมากๆจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องวัดกันที่ดวงล้วนๆเลยล่ะ หมายความว่าเราไม่มีทางรู้เลยสินะ ว่ามีคนได้ตัว limited จากตู้นี้ไปแล้วหรือยัง ใช่แล้วล่ะบางทีเราควรจะไปลองตู้ทางนั้นดูบ้าง สะสมดวงเกลือมามากขนาดนี้แล้ว ต่อไปต้องได้แน่ ก็ได้ แต่หลังจากเสร็จจากตรงนี้แล้ว ห้ามกลับไปที่สตูดิโออีกนะ จะชงชาร์จดอกไม้มาด้วย ดื่มแล้วพักผ่อนซะจะได้นอนหลับสบาย ไม่ต้องห่วง ฉันจะยังไม่กลับไปที่สตูดิโอหรอก เพราะฉันอัปโหลดโค้ดไว้บนคลาวด์เรียบร้อยแล้ว จะทำงานพัฒนาเกมที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้เลย ขยันจริงๆ ถ้างั้นก็ไว้เจอกันคืนนี้นะ ไว้เจอกันนะ ขอให้โชคดีนะ เมื่อทั้งสองคนค่อยๆห่างออกไป Durandal ก็มองไปที่ตู้กาชาปองที่อยู่ข้างๆ โอกาสที่เล็กน้อย อัตราการสุ่มที่สูงมาก ไม่สามารถคำนวณหรือควบคุมตัวแปรได้ แต่จะลองดูก็คงไม่เป็นไร หวังว่าครั้งนี้จะส่งต่อโชคดีไปให้โบเนียได้ ถ้าดาวนี่มันเหมือนจะเป็นตัว limited ที่ว่านี่นา <laughs> สังงั้นอะดวงดีเกิน ทั้งสองเตรียมของขวัญปีใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว และเดินเล่นด้วยกัน ไปทั่วก่อนที่จะรู้ตัวท้องฟ้าก็มืดเสียแล้ว ครั้งนี้ทุกคนต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆ ของขวัญทุกชิ้นน่ารักไปหมด ต้องขอบคุณท่าน Durandal เลยนะคะ ของที่ต้องซื้อก็ซื้อมาครบแล้ว พวกเรากลับกันเถอะ เหนื่อยแล้วเหรอ ไม่เลยค่ะ แต่ว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่านะ จะคิดว่าเราตกลงกันแล้ว ว่าจะมีของขวัญให้ทุกคน เมื่อเห็นสาวน้อยที่เดินตามอยู่ข้างหลัง จ้องมองมาที่ตัวเองราวกับกำลังจะบอกใบ้อะไรบางอย่าง โดยเราก็อดยิ้มไม่ได้ สุสานคงไม่คิดว่าฉันลืมซื้อของขวัญให้เธอหรอกมั้ง คิดอะไรก็แสดงออกบนใบหน้าหมดเลยนะเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอก เรามีของขวัญครบทุกชิ้นแล้ว เอ๊ะ แต่ถ้าเปิดของขวัญก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ อดใจรออีกหน่อยนะ เดี๋ยวคืนนี้เธอก็รู้เอง แปลว่าท่าน Durandal จำไม่ได้ว่าต้องให้ของขวัญตัวเองด้วยสินะ ถ้าอย่างนั้นแผนที่ทุกคนวางไว้ก็ไปได้สวยเลยสิ อ่ะโอเคค่ะ เรารีบกลับกันเลยดีกว่าเนอะ อ๋อใช่ วันนี้วันที่1เดือน1นี่นะ วันเกิด Durandal นี่ เป็นวันเดียวกับปีใหม่ครับ จู่ๆสุสนางก็กระตือรือร้นขึ้นมา แบบบรรดาของที่ซื้อมา และพุ่งตัวไปข้างหน้า โดยมี Durandal เดินตามฝีเท้าอันเร่งรีบอยู่ด้านหลัง วันนี้เธอออกกำลังกายน้อยกว่าปกติมาก แต่ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหน่ายเลย รู้สึกเบื่อหน่ายเลย สายลม ฤดูเมหันในคืนนี้ พัดผ่านเรือนผมของเธอไป มันเย็นเฉียบ แต่ไม่ได้รู้สึก ทิ่มแทงแต่อย่างใด อาจเป็นเพราะฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาถึงแล้วก็เป็นได้ แฮมขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าคืนนี้เราจะไม่คุยเรื่องงานใดๆทั้งสิ้น กลิ่นอันอบอวล กลิ่นอันอบอวลของอาหารและเครื่องและเรื่องพูดคุยความมากมายทำให้ทุกคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่หาได้ยากนี้ ได้ผ่อนคลายและสนุกไปกับบอร์ดเกมในห้องพักผ่อนของซิกเซล เมย์รับบทเป็นซามูไรแอบย่องเข้าไปในห้องมืดโดยมีแฮกเกอร์ที่คอยป้องกันประตูแต่กลับทอยเต่าได้ล้มเหลวจนถูกดึงเข้าไปในความปั่นป่วน ตามข้อมูลจากทีมผีเสื้อผจญภัย Durandal ที่เล่นเป็นตำรวจม้าพร้อมกับมีกระถางต้นไม้อำนวยพรจากคนทำสวน ก็ได้มุ่งหน้าเข้าสู่ หมอกปริศนาและไล่ตามร่องรอย หนวดของตัวอะไรบางอย่างเพื่อหาเบาะแสของนักเต้นที่หายตัวไป แต่หลังจากที่ทอยเต่าได้สำเร็จอย่างงดงามสิ่งที่รอเธออยู่ก็คือน้ำสีเขียวที่เย็นสดชื่นที่ทำขึ้นโดยผู้อำนวยการสวนสัตว์ ดังนั้นงานปีใหม่จึงต้องหยุดพักชั่วคราว <laughs> คืนนี้ท่าน Durandal โชคดีสุดๆเลยนะเนี่ย Durandal ส่ายหน้าอย่างช่วยไม่ได้และหลับตาลงพร้อมกับดื่มเครื่องดื่มสีเขียวในแก้วจนหมด จะว่าไปก็ได้เวลาของปาร์ตี้ที่ต้องเพิ่มความสนุกอย่างเช่นการมอบของขวัญปีใหม่กันแล้วนะคะ ลิต้ากล่าวพร้อมมองไปที่ Durandal ด้วยรอยยิ้มอย่างเช่นเคย เอาสินี่คือบรรดาของขวัญปีใหม่ที่บิชอปเทซ่าขอให้ฉันเตรียมมาให้หวังว่าทุกคนจะชอบนะ มาเลยทุกคนมารับไปคนละอันแล้วก็เปิดได้เลยนะ เราเคยเรียนเริ่มทยอยเปิดของขวัญกันทีละคน เข็มขัดผีเสื้อนี่นะสวยจังเลย ของฉันก็เหมือนกันเป็นแบบเดียวกับของเธอแต่คนละสีพอเซเลติดมันแล้วดูเหมือนคุณครูเลยนะเนี่ย นี่มันตัว limited พิเศษเฉพาะปีใหม่นี่นะ เป็นชุดชงชาที่สวยมากให้ความรู้สึกที่สงบดีจังฉันชอบมากเลยล่ะ ส่วนของฉันได้ตุ๊กตาสุนัขแสนน่ารักถ้าเดินดาวเข้าใจทุกคนดีจริงๆเลยนะคะ ไอ้เนี่ยตุ๊กตามาละจากร้านสินค้าของเซลเหรอพวกเขาเริ่มผลิตเจ้าที่ออกมาขายตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ว้าวคุณหมีน้อยล่ะสีตุ๊กตาสัตว์ที่มีก็มีน้องหมีด้วยเหรอขนนุ่มนิ่ม และยังมีหูที่พับได้ไปมาได้อีกได้นี่อีกน่ารักจังเลย ถ้าเดินดาวขอบคุณมากนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศการเปิดของขวัญที่คึกคักทันใดนั้นสุสนันก็รู้สึก ถึงกล่องของขวัญที่ไม่คุ้นตา ของขวัญกล่องนี้คืออะไรกันนะถ้าเดินดาวจะไม่เห็นได้เลยว่าเราห่อกล่องสองกล่องนี้มาด้วย เปิดซะสิ จะได้รู้ว่าเป็นอะไร เมื่อเปิดกล่องสีดำออกข้างในก็มีบรรดาสิ่งมีชีวิตจากอเมริกาใต้ที่ดูแปลกตาโผล่มาจากกล่องไม่หยุด ท่ามกลางเสียงฮือฮาสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็ค่อยๆจางหายไปเหมือนกับภาพฉายโฮโลแกรมที่ค่อยๆสลายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน ว้าว และกล่องอีกใบที่เป็นสีขาวเมื่อเปิดออกก็มีภาพฉายของมงกุฎดอกไม้ที่สวยงามปรากฏออกมา นี่เขาจะเป็นอย่างที่คิดเลยเราดูข้างในกล่องสิว่ามีอะไรอยู่อีก มีโน้ตอยู่2แผ่นเขียนไว้ว่าสุขสันต์วันปีใหม่ ท่านเฮเชอร์แห่งการหยั่งรู้ ผู้ยิ่งใหญ่ขอมอบของขวัญนี้ให้คุณแล้วก็ สวัสดีปีใหม่น่าเสียดายที่ฉันกลับไปไม่ทันนี่เป็นดอกไม้1,001ที่ฉันพบในระหว่างการเดินทาง และชาวท้องถิ่นที่นี่เชื่อว่าถ้านำมันมาทำเป็นมงกุฎดอกไม้มันจะนำโชคดีมาให้ฉันก็เลยอยากแบ่งปันพรนี้ให้กับทุกคน นี่เหมือนจะเป็นของขวัญจากเซนติกับหัวหน้าห้องนะ ต้องบอกพวกเขาให้ถ่ายรูปไว้เยอะๆสตูดิโอจะได้เอาไปใช้อ้างอิงในตอนที่สร้างฉากทีหลังได้ ถึงจะอยู่ห่างไกลกันแต่หัวใจของทุกคน ก็ยังสื่อถึงกันสินะ ใช่แล้วถึงคิดไม่ถึงเลยว่าจะได้รับของขวัญจากดินแดนทางใต้แบบนี้ แต่ว่านะ Durandal เธอรู้หรือเปล่าว่ามีอะไรบางอย่างขาดหายไป แน่นอนครับมีคนเดียวแหละ ที่ยังไม่รู้ตัว Durandal มองไปรอบๆด้วยความสงสัยและพบว่าทุกคนกำลังมองมาที่ตัวเอง มีน่าล่ะตอนนั้นสุสนันถึงได้มองมาที่ ถุงของขวัญที่แท้ฉันก็ลืมเตรียมของขวัญให้ตัวเองสินะ ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ฉันพอใจมากแล้วล่ะ ได้ยังไงล่ะเด็กทุกคนต้องได้ของขวัญนะลิต้าเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วค่ะท่านเซซ่า ไม่ทันตัวลิต้าก็มายืนอยู่ข้างเธอในมือถือกล่องที่ตกแต่งด้วยรูปแบบที่ต่างไปจากของขวัญกล่องอื่น ท่าน Durandal คะนี่เป็นของขวัญจากของท่านเปิดเราไว้ด้วยค่ะ เปิดเลยสิคะท่าน Durandal ทุกคน ได้สิ แสงไฟในห้องมืดลงมีเสียงของกล่องดนตรีเข้ามาแทนที่พร้อมกับกลิ่นหอมของเนยและช็อกโกแลต ลอยฟุ้งไม่นานจากนั้นแสงเทียนก็เต้นระบำเผยให้เห็นเค้กก้อนหนึ่งที่ทำขึ้นมาอย่างประณีต นั่นคือเค้กที่ลิต้าทำขึ้นมาให้เป็นของขวัญสำหรับวันนี้ที่ดูเหมือนจะสื่อถึงสองความหมาย เธอเริ่มเชื่อมโยงเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันหยุดที่ไม่คาดคิดตั้งแต่ยามเช้าของวันนี้ภารกิจที่เอซ่ามอบให้และซูซานที่จงใจแยกเธอให้ห่างจากลิต้าทำให้เธอนึกถึงวันพิเศษของตัวเองขึ้นมาได้ ขอบคุณนะทุกคน ก่อนเป่าเทียนอย่าลืมขอพรด้วยล่ะ Durandal พยักหน้าสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะเป่าเทียนให้ดับลงและลิต้าก็เปิดไฟในห้อง นั้นขึ้นมาอีกครั้ง ใครจะไปคาดคิดว่าฉันที่เตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์ทุกคนจะได้รับเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่สุดซะเอง ถือยังไงวันนี้ก็เป็นวันพิเศษที่นา เซเลกับฉันเตรียมของขวัญนี้มาด้วยกันหวังว่าเธอจะชอบนะ จะบอกให้ว่าไม่ใช่แค่ของขวัญปีใหม่ทั่วไปหรอกนะ ใช่พูดให้ถูกก็คือมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ และนี่ก็เป็นของขวัญจากฉันค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะท่าน Durandal ขอบคุณนะทุกคนแต่บอกตามตรงฉันไม่คิดเลยว่าจะได้ฉลองวันเกิดตัวเองในปีใหม่แบบนี้น่ะ จำได้หรือเปล่าคะวันเกิดคือวันที่เราระลึกถึงการเติบโตจากปีที่ผ่านมาและความปรารถนาที่จะทำในอนาคตปีใหม่เองก็เช่นกันมันคือวันที่ทุกคนคาดหวังถึงการเริ่มต้นใหม่ๆ จากมุมมองนี้บางทีความสำคัญของปีใหม่กับวันเกิดนั้นก็ไม่ต่างกันเป็นวันที่ควรค่าแก่การฉลองเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณนะลิต้า แต่ท่าน Durandal รู้หรือเปล่าว่ายังมีอีกคนที่ร่วมวางแผนเรื่องนี้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็น Durandal มองไปที่เทซ่าแต่เธอกลับส่ายหน้าปฏิเสธทันใดนั้นหน้าจอสื่อสารก็สว่างขึ้นพร้อมกับเสียงอันคุ้นเคยที่ตามมา ไหนดูซิเอ๋ทุกคนอยู่ที่นี่กันหมดเลยเหรอว้าวมีขนมเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย น่าอิจฉาใช่ไหมล่ะแถมมีของขวัญปีใหม่ เยอะแยะเลยด้วยนะ แบบว่ามีของฉันด้วยเหรอ แน่นอนอยู่แล้วไว้เราเจอกันครั้งหน้าฉันจะเอาไปให้เอง สัญญานะโอ้โหทำได้คึกคักกันจังเลยปีใหม่สวัสดีปีใหม่นะทุกคน สวัสดีปีใหม่เคียน่า พี่ฉันนึกว่าตอนนี้พี่จะอยู่ที่ห้องฝึกซ้อมซะอีก วันหยุดเป็นยังไงบ้าง เค้กอร่อยมากเลยใช่ไหม เป็นวันหยุดที่มีแต่เซอร์ไพรส์เต็มไปหมด เค้กอร่อยมาก หวานกำลังดีเลยล่ะ ขอบคุณนะเคียน่า ใช่แล้วลิต้า กับฉันคุยกันมานานแล้วว่าจะทำเค้กนี้ยังไงดี เดี๋ยวนะพี่ พี่รู้แล้วเหรอ เอาเถอะ ฉันว่าถ้าเป็นพี่จะต้องรู้ตัวเร็วแน่ๆอยู่แล้ว ถ้างั้นของขวัญที่ยังไม่เปิดนี้ก็มาจากเธอสินะ อันนั้นน่ะเหรอ ที่จริงแล้วไม่ล่ะ ฉันไม่บอกดีกว่า แต่อีกเดี๋ยวป้าป่าคงโทรไปหาพี่เองแหละ มาจากเขาจริงๆด้วยสินะ ป้าป่าเขาขอให้ฉันเตือนพี่ด้วย ว่าวันนี้อย่าเอาแต่คิดเรื่องฝึกหรือทำภารกิจ แค่พักผ่อนที่เต็มที่ก็พอ อ่ะ เดี๋ยวนะ ใกล้จะได้เวลาแล้ว พี่ มองไปนอกหน้าต่างเร็ว ด้านนอกนั้น ภายใต้แสงจันทร์มีดอกไม้ไฟปีใหม่ค่อยๆลอยขึ้น เมื่อดอกไม้ไฟสาดส่อง ท้องฟ้าจนสว่างไสว เสียงระเบิดจากที่ไกลๆก็สะท้อนเข้ามาถึงหู วันนี้มีโชว์จุดดอกไม้ไฟด้วยล่ะ ใช่แล้วซิเซลได้เตรียมไว้ให้ทุกคนโดยเฉพาะเลย แล้วก็เราได้เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เคียน่าด้วย เมย์ฝากด้วยนะ วางใจได้เลย เริ่มนับถอยหลัง 3 2 1เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมภาพมันสั่นๆ สัญญาณไม่ดีหรอ แถมยังมีเสียงรบกวนอีก เมย์เขาไม่ได้เผลอปล่อยพลังออกมาใช่ไหม อย่างโง่เคียน่าเงยหน้ามองมาที่โลกสิ ฮึอย่ามาหลอกกันเชียว ไหนดูสิ โลกอยู่ทางนั้นสินะ ว้าว เห็นออโรราด้วยล่ะ เมย์ใช้พลังสร้างมันขึ้นมานี่เอง ว้าว เท่านี้เคียน่าก็จะได้เห็นวิวแบบเดียวกับ ที่ทุกคนเห็นแล้ว ที่จริงแล้วมันเป็นความคิดของพี่โบเนียล่ะ ปีใหม่ทั้งทีทุกคนควรจะมีความสุขสินะ ทุกคนกำลังมองออโรราเดียวกันอยู่ เหมือนกับ พวกเราได้อยู่ด้วยกันเสมอเลยเนอะ <laughs> โชว์ดอกไม้ไฟกับแสงออโรราช่างเป็นทิวทัศน์ที่งดงามจริงๆนะคะ ทั้งดอกไม้ไฟทั้งออโรราสวยมากเลย การได้มองดูทิวทัศน์อันงดงามได้ยินเสียงทุกคนฉลองปีใหม่ทำให้ Durandal หวนนึกถึงช่วงเวลาของวันนั้นเมื่อนานมาแล้ว ที่เธอกำหนดให้เป็นวันนี้ ปีใหม่จะมาพร้อมกับความคาดหวังต่ออนาคตเสมอ ในปีใหม่นี้ทุกคนต่างก็ต้องการเป็นคนใหม่ มีชีวิตใหม่ และมองหาการเริ่มต้นครั้งใหม่ แต่สำหรับฉันทุกอย่างที่ฉันได้พบเจอในวันเวลานั้น มันคือการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง ดังนั้นต่อให้มันเป็นเพียงวันที่ถูกเลือกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ช่วงเวลานั้นก็ย่อมมีความคาดหวังที่ได้มีอนาคตใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่นะคีน่า ปีต่อไปต้องเป็นปีที่ดีและงดงามแน่นอน แง่อยู่แล้ว สุขสันต์วันปีใหม่นะพี่ ดอกไม้ไฟที่พุ่งขึ้นฟ้านำพาปีเก่าให้ผ่านไป ช่วงเวลาในอดีตได้เติบโตขึ้น ผู้คนต่างบอกลาวันวานและคาดหวังถึงอนาคตใหม่ เบ่งบานอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าสว่างท้องฟ้ากว้าง วู้ฮู้ เอ้ยอันนี้โคตรดี สิครับพิเศษฉลองปีใหม่ กล้องโพลารอยด์ ของขวัญปีใหม่สำหรับกัปตันเดี๋ยวมีข้อความแนบมาด้วยฉันลองถ่ายรูปของเจ้าสตานให้ในคืนนี้มาด้วยแต่ดูเหมือนฉันจะยังใช้กล้องได้ไม่ชำนาญเท่าไหร่แต่ว่ากัปตันเรายังมีช่วงเวลาอีกมากมายที่ควรค่าให้บันทึกไว้ในปีใหม่นี้ใช่ไหม แน่นอนครับ ก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับปี 2024 ได้มาถึงแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้เวลาขอสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งที่ปรารถนานะครับ
あ、まだ寝てないの？よかった。天体観測記録を見てみて。新しい発見があるから。
โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ผู้ชมที่ติดตามเนี่ยฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับใครที่ติดตามผมเนี่ยก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ยังเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับก็ผมจะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆกันเนาะถึงแม้จะช้าบ้างนะครับจะพยายามทำให้ไวที่สุดแล้วกันถ้าที่ทำได้นะครับปีนี้ผมจะพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะๆนะครับโอเคใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์เอลิเกอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Happy New Year จ้า